สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ซีทุกท่านครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ โอ้บรรยากาศครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมื่อวานก็ช่วงนี้นะครับนี่ ดูครึ้มมาแล้วครับ ดูครับดู วันนี้ ถ้ามาอีกก็ หญ้าเราก็ ชุ่มชื้นหัวใจนะครับนี่ แต่การไปการมาของเราก็ลำบากหน่อยนะครับ การมาหาพี่ใหญ่ก็แม่วาด <coughs> ทางมันไม่สะดวกนะครับ ทางดินเหนียว ถ้าโดนน้ำแล้วติดร้อมากนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาอุปสรรค มีไว้ให้พุ่งชนนะครับ ไปนี้ก็ไปต้องเตรียมพื้นที่ครับที่บ้าน มาดูถ้าฝนไม่ตกก็ได้ จัดการที่รีดน้ำเชื้อที่บ้านครับถ้าฝนตกก็ขึ้นไปบ้าน20หลังครับ ถ้ามันฉุกละหุก ฝนตกพื้นที่จะเฉะนะครับ ใจบ้ากจะลำบากต่อการทำงานนะครับนี่ พี่ใหญ่ก็แม่วาดก็คง อยู่นี่นะครับวันนี้ไปก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันโยนหญ้าเสร็จก็กลับบ้านกันนะครับ งานแต่ละอย่าง แต่ละชิ้นงานแต่ละ เยอะครับแยกละ มันแยกร่างไม่ได้นะครับถ้าแยกร่างได้ก็จะดี เวลางานเยอะนี่ มันสุดๆไปเลยร่างกาย สุดยอด โอ้มากับรถคู่ใจด้านบน พาบรรยายนะครับช่วงนี้ เอาบรรยากาศ มาฝากนะครับนี่ ท้องทุ่งธรรมชาติบ้านเรานะครับพ่อแม่ซีทุกท่าน ฝากเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ หัวใจมันต้องใหญ่กว่าตับ อยากจะพูดเลยครับความเหนื่อย ร่างกายนี้ บางทีทำงานหนักๆก้าวขาจะไม่ออกนะครับ แต่ก็สู้สักอย่างนะครับ เพื่อเขาให้ได้กินครับ เขาได้กินได้อยู่โอ้ย คนเราไปหากินตรงไหนก็ได้นะครับแต่ช้างนี้ ยากนะครับ ถ้าไม่ดูเลย ดีเท่าที่ควรนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว กลับบ้านกัน ไปทำงานที่บ้านต่อ ไปแล้วพี่ใหญ่แม่วาด พรุ่งนี้เจอกัน อุตส่าห์เตรียมเชือกมาอย่างดีนะครับ ว่าจะผูกคอให้ย้าย พี่ใหญ่ไม่ร่วมมือนะครับ พี่ใหญ่ไม่นอนให้ ไม่นอนให้ก็วันหลังค่อยว่ากัน พี่ใหญ่ยังไม่ให้ความร่วมมือนะครับนี่ ไปแล้วครับ ชีวิตต้องสู้ ต้องสู้กับชีวิตนะครับ